สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ
この時間じゃぶっ飛ばす相手がいねえからな。
โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับนี้เราก็มาอยู่เกม My Hero Ultra Impact กันอีกครั้งนะครับสำหรับตอนนี้นะครับเซิร์ฟมันก็ปิดปรับปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมกับ patch ใหม่นะ ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำไอเทมใหม่นะครับที่เพิ่งอัปเดตเข้าเกม สดๆร้อนๆเลย ต้องบอกว่าไอเทมนี้เนี่ยเป็นไอเทมที่ดีมากนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยเราปลด ability board ได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะมากนะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่ปลดแล้วเนี่ย เอาจริงผมก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะ แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่ปลดนะครับ บอกเลยว่าสะดวกขึ้นกว่าเดิมเยอะมากนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันมีเฉพาะตัวละครระดับ SR เท่านั้นนะ ระดับอื่นเนี่ยยังไม่มานะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูระบบใหม่นะครับ ผมก็มาอัปเดตข่าวก่อนละกันนี่ครับ มาแล้วนะเพื่อนๆสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะมีตู้พิเศษนะครับ rerun แต่ของเซิร์ฟ Global เนี่ยเขาบอกว่าเป็นตู้พิเศษนะครับ ฉลองอนิเมะฟิล์มลำดับที่ 3 นะครับ My Hero Academia The Movie World Hero Mission นะครับ มันจะเป็นตู้กาชาพิเศษ มาเวลาบ้านเราเนี่ยเวลาบ่ายโมงตรงนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมาตอนบ่ายสามนะ และสำหรับตู้นี้นะครับผมก็ได้ทำรีวิวไปแล้วนะ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ ก็ลองไปดูคลิปเก่าของผมได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำลิงก์ไว้ตอนท้ายคลิปนะเพื่อนๆสามารถกดไปดูต่อได้เลยนะครับสำหรับระยะเวลาของตู้นี้นะครับ บอกเลยว่ามีเวลาให้เราเปิดเยอะมากๆครับ เพราะว่ามันอยู่เป็นเดือนเลยนะ ตั้งแต่วันที่ 25 พรุ่งนี้นะครับ ไปจนถึงเดือน 3 วันที่ 28 เลยครับ และสำหรับคำแนะนำของผมนะเพื่อนๆ แนะนำว่าถ้าเกิดใครที่มี ID หลักอยู่แล้วนะครับ แนะนำว่าอย่าเพิ่งเปิดนะ ให้ดองไว้ก่อนครับ เพราะว่าผมก็มีตาม Discord ของคุณแอร์อยู่นะครับ ซึ่งคุณแอร์เนี่ยเขาก็มีบอกมาเพิ่มเติมนะครับว่าเดี๋ยวเขาจะขอขุดข้อมูลของตู้ถัดไปต่อจากตู้นี้อีกทีหนึ่งนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตในอีกวัน 2 วันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครยังไม่รีบนะครับ ผมแนะนำว่าให้เปิดฟรีรายวันไปก่อนนะ ส่วนเพชรเนี่ยดองไว้ก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าตู้ที่จะมาใหม่กับตู้นี้เนี่ยควรจะเปิดตู้ไหนมากกว่ากันนะครับสำหรับตู้นี้นะครับจะมีตัวละคร Limited 3 ตัว แล้วก็ Memory Limited 1 อันนะ ตัวละครเนี่ยก็จะเป็น World Hero Izuku Midoriya ธาตุมืดนะครับ ตัวที่ 2 World Hero Katsuki bakugo นะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นธาตุไฟนะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ World Hero จะเป็นโทโดโรกิธาตุน้ำนะครับ และสุดท้าย Memory นะครับ The Three Musketeer นะสำหรับ The Three Musketeer นะครับ Memory ที่ดีมากๆนะ ถ้าเกิดคนที่เล่นทีมตัวละครผู้ชายนะครับ เพราะว่ามันเพิ่มความแรง skill แล้วก็เพิ่ม speed นะครับ ถ้าเพื่อนๆใส่ 3 ใบให้ตัวละครหลักเนี่ยบอกเลยว่าโอกาสเริ่มก่อนนี่สูงมากๆนะ โอเคครับ ก็สำหรับตู้ที่อัปเดตพรุ่งนี้นะครับ เป็นไปตามคาดการณ์นะครับ แต่สิ่งที่ผมติดใจอย่างหนึ่งเนี่ย ถ้าเกิดใครที่ดอง stamina แบบผมไปแล้วนะครับ ตรงนี้ผมก็ฟันธงให้ไม่ได้นะ ว่าพรุ่งนี้เนี่ยมันจะมีอีเวนต์มาด้วยหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าเราอิงจากอีเวนต์เก่านะครับอีเวนต์ของ nejiro เนี่ยมันจะมีไอคอนอีเวนต์นะครับขึ้นมาแล้วนะ pop up ขึ้นมาทางด้านขวาบนนะครับ แต่ว่าไอ้ World Hero เนี่ยไม่รู้ว่ามันจะมาแต่ตู้กาชาหรือเปล่านะครับ เพราะว่าไอคอนมันไม่ขึ้นนะสำหรับหน้าแรกนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะต้องรอดูกันอีกทีนะ ก็สำหรับใครที่จะดอง stamina นะครับผม <laughs> ขอพูดล่วงหน้าเลยนะ อาจจะดองเกอร์ได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่คิดอะไรมากเนี่ย ก็ดองยาวไปจนถึงวันที่ 26 ได้เลยนะ รู้สึกว่าวัน 26 เนี่ยมันจะมี drop คูณ 2 มาอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับ ก็สิ่งที่อัปเดตนะครับทั้งหมดก็จะมีเท่านี้นะ ต่อมาครับเรามาดูไอเทมใหม่สำหรับไอเทมใหม่เนี่ยมันจะอยู่ในร้าน UA High นะครับ หรือว่าเป็นเหรียญจาก USJ นะ ก็จะมี orb นี่ครับ orb Alpha กับ orb Beta นะครับสำหรับราคาเนี่ยก็จะอยู่ที่ 300 แล้วก็ 1,500 นะสำหรับ bakugo ธาตุไฟตัวนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวละครอื่นนะครับ มันก็จะแพงกว่านั้นนะ อย่างเช่นโอชาโกะ uraraka ธาตุแสงนะครับ จะอยู่ที่ 600 แล้วก็ 3,000 นะครับ แน่นอนตัวละคร SR ตัวอื่นก็มีหมดนะครับ orb สำหรับตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันจะทำให้เราปลด ability board ได้ง่ายมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมซื้อเลยแล้วกันแล้วเดี๋ยวไปใช้ให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้างนะ โอเคครับ 2 อันนะ ก็นี่ครับ หลังจากที่เรากดมาที่ ability board นะครับ มันจะมีปุ่มขึ้นมาใหม่นะครับ use orb ตรงนี้นะครับ เราสามารถกดได้นะ มันก็จะบอกอยู่นะครับว่าถ้าเราใช้ orb อันนี้เนี่ย เราจะสามารถปลดกระดานที่ 1 ถึงกระดานที่ 4 ได้นะครับ แล้วก็ถ้าใช้ orb beta นะครับ จะสามารถปลดกระดานที่ 5 ถึงกระดานที่ 9 ได้นะ เรียกได้ว่าเราสามารถปลดตัวละครระดับ SR จนตันได้เลยนะครับ อันนี้เนี่ยถือว่าดีมากๆนะ เพราะว่ามันประหยัดทรัพยากรไปเยอะมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมปลดให้เพื่อนๆดูเลยแล้วกัน โอ้โห นี่ครับ บอกเลยว่าโคตรเด็ดนะ คือหลังจากนี้เนี่ยเราจะสามารถใช้ตัวละคร SR ได้ง่ายกว่าเดิมเยอะนะครับ เพียงแต่ว่าเราก็ต้องเก็บแต้ม USJ ให้เยอะๆนะ เพราะว่ามันใช้แต้มค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ในการแลก1ตัวนะ โอเค ปลด Awake มาเลยนะครับ หรือว่าอย่างน้อยเนี่ยผมว่าซื้อแค่ลูกแรกก็โอเคแล้วนะ คุ้มแล้วครับ ปลด Awake ได้เลยนะ ก็มาปลดให้ตันเลยครับ ใช้เบต้าไปอีกลูกครับ โหบอกเลยอันนี้ของเด็ดจริงเพื่อนๆ แต่จะปลดตัวอะไรต่อไปเนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องคิดหน่อยนะ แต่ตัวที่คุ้มสุดตอนนี้ก็ bakugo ธาตุไฟนะครับ เพราะว่าราคามันถูกกว่าเพื่อนครึ่งหนึ่งนะสำหรับตอนนี้นะครับ และสำหรับตรงนี้นะครับที่มันเด็ดก็คือเราไม่ต้องใช้เศษตัวละครด้วยนะเพื่อนๆ แต่ตรงนี้ก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้ปลดครบทั้งหมดนะครับ เพราะว่าที่เราปลดไปเนี่ยมันปลดแต่กระดานปกตินะครับ หรือว่า basic route นะ Peace Route นะครับ หรือว่ากระดานม่วงเนี่ยเรายังต้องใช้เศษปลดเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้มันไม่มีช่วยปลดเพิ่มนะ โอเคครับก็สำหรับคลิปอัปเดตข่าวสารวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยเหรียญ USJ นะครับเป็นเหรียญที่สำคัญมากนะเพื่อนๆเพราะว่าเราเนี่ยจะสามารถปลดตัวละคร SR นะครับมาใช้งานได้แบบง่ายมากๆเลยนะแล้วตัวละคร SR เนี่ยเราสามารถเอาไปใช้ลงหอ VE ได้ด้วยนะครับยิ่งถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่มีตัวละครไม่พอนะครับไว้ลงหอ VE เนี่ยตัวละคร SR นะครับช่วยได้เยอะนะตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่อยากจะได้เหรียญ USJ เยอะๆเร็วๆนะครับตรงนี้ผมก็แนะนำนะมันมีขายแพ็ครายสัปดาห์อยู่นะครับเราจะสามารถลงรอบ USJ เพิ่มได้วันละ3รอบนะเป็นระยะเวลา1สัปดาห์ด้วยนะครับก็ลองไปดูกันได้ครับช่วงแรกเนี่ยเราอาจจะเติมก่อนนะเพราะว่าตัวละครเราไม่พอนะครับแต่ว่าถ้าเกิดตัวละครเราเริ่มอยู่ตัวแล้วเนี่ยตรงนั้นเราก็ค่อยหยุดเติมก็ได้นะตรงนี้
てめえの荷物ぐらいさっさと片せ。
โอเคครับก็สำหรับคลิปในวันนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยและสำหรับคนที่ไม่อยากพลาดข่าวสารเกม My Hero Ultra Impact นะครับก็กด Subscribe ไว้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
あなたが触れるすべて幸せであるように、今生きる喜びを忘れてしまわないよう、月の光隠す。